พี่น้องสวัสดีจ้ะพี่น้อง <laughs> พามาเบิ่งนี่ช่าง อันนี้เฮือนข่อยอันแล้วแล้วจ้ะ บัดนี้แต่ว่าสิต่อเติมออกมา พวกเจ้าเห็นบ่พี่น้องนี่ ทางหน้าเด้อค่ะ นี่คือทางหน้า ทางหน้าตัวนี้ พวกเจ้าเบิ่งเด้อ มันเป็นจั่งซี้แม่นบ่ มันสิเป็นจั่งซี้ ถ้าแม่นว่าข่อยบ่เฮ็ดออกมานี่ มันสิแดดฮ้อนแล้วฝนสาด ฝนสาดแล้วมันสิมื่นกระเบื้องเด้อจ้ะเด้อ อันตรายต่อการย่างการหยังเนาะจ้ะเนาะ ข่อยเลยจำเป็นสิต้องเฮ็ดออกมาเด้อพี่น้องเด้อ นี่พวกเจ้าเห็นบ่ พวกเจ้าเห็นบ่ ถ้าฝนตกนี่คือสาดแท้นี่ เห็นบ่ นี่ ฝนตกนี่มันสิสาด แล้วเวลาแดดฮ้อนมันก็สิเผา ตอนบ่ายแดดบ่ายก็สิฮ้อน บัดนี้ข่อยสิเฮ็ดอันออกมาทางหน้า พวกเจ้าเห็นบ่ ฮอยเพิ่นเจาะไว้ มีช่างเพิ่นกำลังเฮ็ดนี่จ้ะ ข่อยสิเฮ็ดออกมาทางหน้านี่ คล้ายๆ คือเป็นอีกระดับหนึ่ง กันฝนกันแดดกันฮ้อนออกมา แล้วก็รถจอดได้จ้ะ แล้วต้นหมากแม่โซนมันสิอยู่ในนี้ อยู่ในนี้ ถ้าเฮาเอาไว้นี่มันก็สิมุงหลังคาครอบทับ มันก็สิบ่ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพราะว่าปลูกเก่าเนี่ยมันติดนี่เลย คือปลูกเป็นประดับงามๆ ไว้ แล้วมันก็เป็นหน่วยให้เราได้นี่ แต่ว่ามันหลายปีแล้ว มันก็ช่วง 2 ปีหลังนี่มันติดหน่วยอยู่ แต่ว่ามันบ่ได้กินเด้อจ้ะเด้อ นี่เราก็เสียดายของเราอยู่ แต่ว่าเราด้วยความผูกพันของเราเนาะ นี่เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าจำเป็นสิต้องตัดเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ คันเฮามุงหลังคามันก็มุงบ่ได้ แล้วต้นบักนาวมันก็อยู่ใต้พอดีจ้ะ นี่คือความจำเป็น ความจำเป็นที่ข่อยสิต้องตัดต้นบักหมากลาวเด้อจ้ะเด้อ ข่อยก็อธิบายให้ลาวอยู่ แต่ลาวก็เสียดายตามนิสัยผู้เฒ่านั่นล่ะนะเนาะจ้ะเนาะ ลาวผูกพัน ข่อยต้องมุงออกมาจ้ะ ข่อยต้องมุงออกมาทางนี้ เพราะว่าถ้าบ่มุงก็คือแดดสาดฮ้อนหนึ่ง ฝนตกก็สิสาดสิหยังสาดเข้าไปเบิด เพราะว่ามันหลังคามันสิจ่อเด้ มันหลังคามันเป็นออกมายาวเด้อจ้ะ นี่ ข่อยเลยต้องเฮ็ดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ข่อยเลยต้องได้อธิบายว่าเป็นหยังคือตัดต้นหมากแม่โซน <laughs> ข่อยถ่ายให้ผู้เจ้าเบิ่ง เพราะว่ามันก็ต้องเป็นไปตามเนาะจ้ะเนาะ คันสิขุดย้ายออกไป ข่อยก็ว่ามันบ่เป็นหน่วย มันเป็นหน่วยแล้ว แต่ว่ามันบ่ติดเด้อจ้ะเด้อ 2 ปีหลังนี่เด้อ ลาวเสียดาย เพราะว่าลาวผูกพันกับมันจ้ะ ก็เว้าลาวอยู่ ลาวว่าตัดก็ตัดโลด แต่ก็ทั้งจ่มทั้งว่านั่นล่ะ แต่ก็อธิบายให้ลาว ลาวก็เข้าใจอยู่ แต่ผู้เฒ่าก็อดเสียดายบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ นี่ ก็บอกลาวนี่ เพราะว่าข่อยจำเป็นต้องเฮ็ดออกมา ถ้าบ่เฮ็ดออกมานี่คือฝนตกฝนมื่น ลาวก็สิมาย่างอยู่แถวหน้าบ้านนี่ล่ะ ย่างยกแข้งยกขายามลาวตื่นขึ้นมา มันสิมื่นสิหยังจ้ะ และอีกอย่างหนึ่งแดดบ่ายก็สิเผาฮ้อนเข้าไปทางในเนาะจ้ะเนาะ แดดสิฮ้อนเข้าไปทางใน ข่อยก็เลยจำเป็นต้องเฮ็ดจ้ะ เลยจำเป็นต้องตัดเนาะค่ะเนาะ บักนาวข่อยเสียดายคือหยังนี่ เป็นหยังข่อยสิบ่เสียดาย แต่ว่าบ่คิดว่าสิได้เฮ็ด บ่คิดว่าสิได้เฮ็ดเฮือนออกมาใหม่ คิดว่าก็เลยปลูกใส่ใกล้ๆ แบบว่าปลูกแล้วมันก็เลยเป็นหน่วยเป็นงามนะจ้ะ จำเป็นที่จะต้องเฮ็ดออกมาเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่เป็นห่วงใย ห่วงจิตใจยายเด้อจ้ะเด้อ ข่อยจำเป็น ข่อยอธิบายว่าข่อยจำเป็น ข่อยเลยต้องตัดต้นบักหมากลาวจ้ะ ถ้าเฮาขุดย้ายออกไป คือหน่วยมันบ่ติด 2 ปีแล้วจ้ะ มันเป็นหน่วยน้อยก็จริง แต่ว่ามันสิบ่ติดให้ลาว มันก็สิหล่นเบิดจ้ะ มันเป็นดอกเป็นหน่วยมาเนาะค่ะเนาะ ถ้าเฮาขุดย้ายออกไป มันก็บ่มีประโยชน์หยังนั่นนะจ้ะ นี่จ้ะ ก็เลยต้องเฮ็ดเด้อ ความจำเป็นที่ต้องเฮ็ดคือต้องเฮ็ดออกมา เพราะว่ากันฝนกันฮ้อนเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดออกมา ถ้าบ่เฮ็ดออกมา ฝนสาดแดดฮ้อนนี่คือลาวอยู่บ่ได้เลยล่ะค่ะ นี่คือความจำเป็นเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่ห่วงจิตใจยายเด้อจ้ะเด้อ ที่ห่วง <laughs> ลาว ข่อยกะลิโตนลาวคือกัน แต่ว่าแล้วก็แล้วไป ลาวก็บ่นี่ดอกจ้ะ นี่ค่ะ เลยถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เลยให้อธิบายให้ฟังว่าเป็นหยังข่อยคือต้องตัดต้นหมาก แต่ข่อยก็ลงให้พวกเจ้าเบิ่งว่าชีวิตประจำวันเป็นจั่งใดจั่งใดว่าจั่งใด <laughs> ลาวเครียดลาวสูน ก็ลงให้เบิ่งไปตามธรรมชาติของผู้เฒ่าเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้อง ขอบคุณสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อที่เป็นห่วง นี่คือความจำเป็นที่ข่อยต้องตัดต้นบักนาว ตัดต้นหมากออกเนาะจ้ะเนาะ พวกเจ้าเบิ่งติล่ะ บ้านมันสิเป็นแบบนี้ ถ้าฝนตกฝนสาดนี่ คืออันตรายมากเลยจ้ะ น้ำเปียกเข้าไป ข่อยเลยต้องเฮ็ดต่อออกมาเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ขอบคุณหลายๆ